วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตสยามครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็กลับมาพบกับรายการมันตสยามอีกครั้งหนึ่งทั้งทางไลฟ์สดแล้วก็การอัดเทปใน YouTube
ครับ
สมาชิกที่ดูทาง YouTube เนี่ยถ้าเป็นไปได้ครั้งหน้าเนี่ยให้มาติดตามทางไลฟ์สดด้วยเพราะ
อืม
ใช่แล้ว
ว่าคุณอาจจะมีคำถาม คุณอาจจะมีคำถามที่คุณต้องการรู้หรือค้างคาใจอะไรเงี้ยคุณก็มาดูในไลฟ์สดคุณจะได้ถามได้ในขณะที่เราพูดแล้วก็ ถ้าใครไม่มีเวลาในการมาดูไลฟ์สดเนี่ยก็ฝากคำถามไว้ในกระทู้
อืม
ที่ไลฟ์สด ต่อมาได้
ค่ะ
เพราะว่ายังไงก็ยังมีทีมงานไปไปอ่านแล้วก็จดมาเป็นคำถาม อย่างวันนี้ก็ต้นชั่วโมงการอัดรายการวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการ ตอบคำถามของที่มีคนมาถามในไลฟ์สดก่อน เพราะว่าเป็นปัญหาที่หลายๆคนเนี่ย เจออยู่แล้วก็มีมีข้อกังขาว่าสรุปแล้วยังไงแน่แต่ก่อนก่อนอื่นใดทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยตอนนี้ ทางเราเนี่ยได้มีการเพิ่ม ช่องทางในการติดต่อให้กับสมาชิกก็คือเพิ่มช่องทางในการให้สมาชิกติดตาม เป็นเป็นคลิปสั้นๆ
ค่ะ
อืม
ที่ได้ความรู้เช่นสำคัญไหมฮวงจุ้ยสำคัญหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อย่างล่าสุดนี้ก็
อืม
ว่าในเรื่องหัวนอน ว่าได้เรื่องหัวนอนไปกับกับในเชิงวิชาฮวงจุ้ย แต่ถ้าเป็นสมาชิกรายการมันตสยามเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าสมาชิกในรายการมันตสยามก็จะรู้แล้วว่าทุกคนเนี่ย สามารถสอบถามในเรื่องที่สงสัยในเรื่องวิชาฮวงจุ้ยได้ แต่คนที่เพิ่งได้เข้ามาใหม่ๆหรือคนที่เพิ่งติดตามเนี่ย ก็อาจจะงงๆอยู่เอ๊ะทำแล้วมันจะใช้ได้จริงอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ ให้คุณติดตามดูไปเรื่อยๆคุณอย่าเชื่ออะไรเพียงแค่คุณฟัง
อืม
ให้คุณทดสอบกับตัวคุณเองดีกว่า
ค่ะ
อย่างล่าสุดนี้ก็มีสมาชิก ที่แวะเวียนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยที่อยู่ต่างจังหวัด ก็เขาเข้ามาด้วยความอารมณ์ร้อน กับกับเพจหลายๆเพจแล้วก็เช่าวัตถุมงคลไปเป็นจำนวนมากในความคิดเขานะว่าเขาเข้าเช่าเป็นจำนวนมาก รายการมันตสยามเนี่ยอยากจะบอกให้รู้ทางไลฟ์สดแล้วก็ในทางช่อง YouTube ไว้เลยว่า เราว่านะรายการเราเนี่ยเป็นรายการเดียวในประเทศไทยแล้ว ที่ออกวัตถุมงคลแล้วก็การันตีความเห็นผล ถึงขั้นว่าถ้าคุณทำตามเราเนี่ยและคุณยังไม่เห็นผลนี่นะ วัตถุมงคลในรายการเราเนี่ยขายได้
ค่ะ
ก็คือคุณมีช่องทางในการขายได้หลายรูปแบบอย่างปัจจุบันเนี่ย เราได้กลับมาเปิดเพจวัตถุมงคลอาจารย์แขกหรือสอนรายการมาตัดสยามอีกครั้งหนึ่งแล้ว เนื่องจากว่าเคลียร์ปัญหาเรื่องการโกงกันจบไปแล้วสองคน อ่าแล้วเราก็ได้บอกแล้วว่าถ้ามีการโกงอีกครั้งนี้เราจะปิดแบบถาวรละก็คือเราไม่ไม่อยากให้มันมีปัญหา เราก็เลยให้สมาชิกเนี่ยซื้อขายกันแบบระวังนิดนึงเพราะวัตถุมงคลรายการมาตัดสยามเนี่ย
มีราคา
มาถึงทุกวันเนี่ยมีราคามากขึ้นมีราคามากขึ้นแทบทุกรายการ
ถูกต้อง ค่ะ
อ่ามีราคามากขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าวัตถุมงคลเราเนี่ย อ่าเราทำมา มีมาตรฐานในการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นจำนวนชนิดเนื้ออ่าหรือแม้กระทั่งอ่ากรรมวิธีในการสร้างต่างๆที่สำคัญที่สุดคือเป็นวัตถุมงคลที่ใช้เห็นผล หลายๆคนก็บอกเอ้าในเมื่อใช้เห็นผลแล้วขายทำไม
อืม
อ่าใช่ไหมก็มันมันอาจจะเป็นคำถามที่หลายๆคนคาใจว่าเออใช้เห็นผลแล้วจะขายทำไม ก็มีสมาชิกเนี่ยลองถ้าคุณอยู่ในเพจรายการวัตถุมงคลคุณเข้าไปดูเนี่ย คือวัตถุมงคลรายการมาตัดสยามเนี่ยนอกจากเราทำให้ อ่ากับคนที่สนใจเอาไปบูชาแล้วเนี่ย เรายังถือเป็นทางเลือกในการสะสมในด้านของความชอบ บางคนก็มองในเชิงแบบ พอมาติดตามรายการมาตัดสยามก็เห็นว่าอาจารย์แขกนะมีแนวทางที่ ไม่เหมือนคนอื่นความได้เปรียบก็คือเราเป็นทั้งเซียนพระ เราเป็นทั้งอาจารย์ฆราวาสเราเป็นทั้งผู้นำจิตวิญญาณเราเป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์หลายๆอย่าง
อืม
แล้วก็การสร้างวัตถุมงคลเราเนี่ยมันออกมาในแนววัตถุมงคลที่เป็น เครื่องมือในการสะสม เครื่องมือในการสะสมหรือเป็นวัตถุโบราณที่สามารถสะสมได้มีจำนวนแล้วก็มีการกันเก๊แท้ มีการแยกแท้ปลอมมีโค้ดมีรันเบอร์และอย่างเรียบร้อย และที่สำคัญในงานบางงานมันเป็นงาน handmade ซึ่งทำได้ยาก พร้อมกับกรรมวิธีในการสร้างเนี่ยมันก็รอทั้งฤกษ์ผานาทีฤกษ์ยาม มันก็เลยทำให้สมาชิกส่วนหนึ่ง เล็งเห็นแล้วว่าวัตถุมงคลรายการมาตัดสยามวันหน้าต่อไปจะแพงมาก เขาก็ได้มีการเช่าวัตถุมงคลเก็บไว้เป็นจำนวนหนึ่ง สิ่งที่เห็นผลณวันนี้เลยเนี่ยเห็นผลแบบชัดเจนณวันนี้เลยก็คือ วัตถุมงคลชุดเนื้อนวะโลหะมหาชนวนทั้งหมด ที่มีราคาขึ้นมาอย่างไม่หยุดเลยตอนนี้
ขึ้น
ขึ้นมาขึ้นมาแบบเป็น step แบบมากมาย ที่เห็นเห็นชัดๆก็คือขุนช้าง เนื้อนวะโลหะมหาชนวน
ค่ะ
เมื่อตอนออกให้เช่าเนี่ยให้เช่าองค์ละ สองพันห้าร้อย บาท
ใช่
แล้วเราก็บอกแล้วว่า เป็นวัตถุมงคลที่เรานำเสนอมากเพราะตัวเราเองเราก็ยังใช้ติดตัวตลอดเวลา จำนวนการสร้างชัดเจนมีเลขมีโค้ดแล้วก็มีเนื้อมีเนื้อหาในการแยกเนี่ยชัดเจน คือเราออกในรายการมาตัดสยามนะมีเฉพาะเนื้อนวะโลหะมหาชนวนเท่านั้น ส่วนเนื้อพิเศษนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราไม่มีออกในรายการมาตัดสยามก็คือเนื้อเจ้าน้ำเงิน
ค่ะ
กับเนื้อทองสตาโลหะเราไม่มีออกในรายการมาตัดสยาม
อืม
อืม
ใช่
พอเนื้อเจ้าน้ำเงินเนี่ยเราเอาไว้ให้สำหรับพวกผู้ใหญ่จริงๆที่เรานับถืออ่าเพราะเวลาเราเอาเนื้อละวะโลหะไปให้เขาเนี่ยคือหลายๆคนก็ยังมีอยู่อ่ามันก็เลยดูเป็นอาจจะเป็นของที่มีเกินไปอะไรเงี้ยในความคิดของผู้ใหญ่
อืม มีทั่วไป
อืม
เราก็เลยสร้างเนื้อเจ้าน้ำเงินเอาไว้ส่วนหนึ่งไม่เยอะหรอกอยู่ในประมาณหลักร้อยร้อยองค์ได้ไม่ถึงด้วยอ่าแล้วก็เนื้อทองสตาโลหะอยู่สิบหกองค์แค่นั้นเองแต่ชุดเนื้อเจ้าน้ำเงินกับเนื้อทองสตาโลหะเนี่ยเราไม่มีให้จำหน่ายเราไม่ได้ให้เช่าอ่าเราไม่ได้ให้สมาชิกเช่าใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเราเราเก็บเอาไว้เป็นการส่วนตัวแล้วก็ถึงให้เช่าเนี่ยก็เป็นราคาที่คุณซื้อกันไม่ได้แน่
ก็น้ำเงิน อืม
เพราะว่ามันเป็นเนื้อที่เราค่อนข้างทำมาในกรณีพิเศษ ก็กลับมาที่คนหลายๆคนรอคอยวันนี้ก็เป็นวัตถุมงคล ที่สมาชิกเนี่ย คนวงในเอาคนวงในวันตะเนี่ยจะรู้เลยว่า
วงใน
เป็นวัตถุมงคลที่ แรกๆเลยแรกๆที่มีความคิดจะทำแรกๆเลยแต่ก็มีปัญหาหรืออุปสรรคมาตลอดระยะตลอดระยะเวลาหลายๆปี ที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาแต่พอขนาดทำขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ยังมีอุปสรรคอยู่ตลอดเวลาในการที่เราจะพุทธาภิเษกหรือการที่เราจะทำอะไรสักอย่าง
อืม
อ่ามันก็มีอุปสรรคเพราะว่าอ่าท่านเป็น เขาเรียกอะไรดีท่านเป็นเทพ นะต้องบอกว่าท่านเป็นเทพแหละท่านเป็นเทพที่ว่าเป็น เป็นเทพชั้นสูงชนิดหนึ่งแหละ ระดับหนึ่งเลยที่ ควบคุม ควบคุมผืนป่า ดงพญาไฟสมัยก่อน
อืม
ปัจจุบันนี้เรียกว่าดงพญาเย็นหรือเขาใหญ่
ค่ะ
อืม
เขาใหญ่สมัยก่อนเรียกดงพญาไฟเพราะว่ามันรุนแรงและอันตรายมากคำว่าดงพญาไฟสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
ก็คือโคราชเขาใหญ่นะอุทยานแห่งชาติที่เราเห็นเนี่ย
อ่าใช่ ใช่
สมัยก่อนมันกินพื้นที่เยอะมันกินพื้นที่ปราจีนสระแก้ว
เยอะ สระสระบุรี
สระแก้วเลยนะตั้งแต่โคราชปราจีนสระแก้วสระบุรี
สระแก้ว บุรี
ชัยนาท
อืม
อ่า
สมัยก่อนมันกินหลายพื้นเป็นป่าที่กินพื้นที่หลายพื้นที่มาก
ใหญ่มาก อืม
อ่าแล้วก็ มันก็ทำให้ อ่ามีความลึกลับซับซ้อน รวมถึงสมัยก่อนเนี่ย วิวัฒนาการในการ ในการวิวัฒนาการในการเป็นอยู่ของชาวบ้านเนี่ยมันก็ยังไม่เจริญ อุปสรรคแรกของการบุกบุกบุกป่าฝ่าดงในการให้มันเป็นเมืองเนี่ย ก็คือไข้ป่า
อ่าใช่
อืม
อ่าก็คือดงพญาไฟเนี่ยหรือดงพญาเย็นหรือโคราชเราเนี่ย ที่เขาใหญ่เนี่ย อ่ามันยังเป็นพื้นที่ที่ดิบในสมัยก่อนนะมันเป็นพื้นที่ดิบมาก
ป่าดงดิบ
เป็นป่าดิบ
อืม
อ่าเป็นป่าดิบเป็นล้านล้านไร่มันก็มีไข้ป่ามีมาลาเรียมีอะไรเงี้ยคนก็ตายกันมาก
อ่า ใช่
คนเข้าไปไม่เคยมีใครรอดอ่ะ
อืม
จนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดงพญาไฟ
อืม
อ่าดงพญาไฟนี่ก็คือที่มาของของชื่อดงพญาไฟเลยก็คือไข้ป่าคนเข้าไปก็ตายกันเป็นมากแต่พอมาในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีการตัดทาง
อืม
ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีการตัดทาง ในทางท่องทางของเขาใหญ่ก็มี มีนายช่างต่างต่างชาติ เป็นคนทำการเบิกเบิกเบิกทางเบิกป่าสำรวจทางเพื่อตัดช่องทางระหว่างปราจีนกับโคราช ผ่านดงพญาไฟ มันก็เลยกลายเป็นชุมชนหลายๆชุมชนในขณะนั้นก็มีการหักลงผงทาง ก็ยังมีการแบบ อะไรเขาเรียก ก็ยังมีการตายอย่างต่อเนื่องแต่ในขณะการตายแบบต่อเนื่องแล้วก็เข้าใจแบบคนรุ่นใหม่นะว่า พอฝรั่งเข้ามาเนี่ยต่างชาติเข้ามาวิวัฒนาการในเรื่องการรักษามันก็มี
อืม
ในเรื่องสาธารณสุขในการป้องกันโรคมันก็ดีขึ้น
ค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้การ ตัดทางเนี่ยสำเร็จแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือมันก็มีการ ชาวบ้านเนี่ยก็มีการโยกย้ายถิ่นฐานเข้าไปทำไร่ผางป่า ยึดครองพื้นที่ป่าดงพญาไฟอยู่อาศัยก็เลยกลายเป็นชุมชนมาถึงณปัจจุบันเนี่ย
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ สิ่งหนึ่งที่ เป็นขวัญและกำลังใจของคนทำทางในสมัยก่อนที่เป็นคำเล่าขานมาถึงทุกวันเนี่ย ก็คือท่านปลัดจาง ก็คือเจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ยซึ่งเป็นชุมชนโบราณ ในสมัยอดีตก็คือมียศเป็นปลัด ปลัดหรือจ่าปลัดก็เปรียบเสมือนกับเป็นนายบ้าน
ในบ้าน
นายบ้านหรือผู้ใหญ่บ้านก็ที่คุม
พ่อบ้าน
เหมือนกับเป็นผู้เป็นใหญ่อ่ะเป็นเป็นคนเป็นใหญ่ที่คุมลูกบ้าน
ค่ะ
ในบริเวณดงพญาไฟ ก็พอตามตำนานเนี่ยพอท่านตายลงเนี่ย ท่านก็มีความหวงแหนและรักรักป่า รักพื้นที่ในบริเวณนี้ท่านก็เลยยังสิงสถิตอยู่ในที่บริเวณนี้เป็นจำนวนมาก จากคำพูดของครูบาอาจารย์ที่เขาชำนาญเรื่องจิตวิญญาณเนี่ย เขาก็ได้พูดกันตรงมาหลายๆคนอันนี้คืออาจารย์แขกไม่ได้มโนนะแต่ว่าเกิดมาจากว่าสมัยก่อนครูบาอาจารย์เราหลายๆคนก็เดินผ่านป่านี่เหมือนกัน
อืม
อืม
เดินผ่านป่าเข้าไป คือที่ที่ใดอันตรายที่นั่นพระธุดงค์ชอบ
ธุดงค์
อ่า
ใช่
อ่าที่ใดอันตรายที่
ใช่
ฝึกจิต
นั่นพระธุดงค์ชอบเขาก็เลยได้มีการ ติดต่อสื่อสารกับเจ้าพ่อเขาเจ้าพ่อดงพญาไฟ ถึงที่มาที่ไปอะไรเงี้ยก็เลยได้รู้กันว่า จริงๆแล้วก็คือท่านท่านมียศเป็นปลัด เป็นปลัดจางในสมัยก่อนแล้วก็ได้ทำการดูแลรักษาพิทักษ์เขาใหญ่ ในยุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยก็มีการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติ ในยุคนั้นเนี่ยก็มีอาจารย์ที่มีความรู้ในเชิงจิตวิญญาณเนี่ย ก็มาทำการตั้งศาล
ค่ะ
ก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ที่เราเห็นณปัจจุบันนี้
อืม
ก็คือมีการตั้งศาลเพื่อเป็นที่กราบสักการะให้กับคนที่ผ่านไปผ่านมา แล้วก็เป็นเหมือนที่รวมพลังงานของจิตวิญญาณ ก็คือวัตถุมงคลเราวันเนี้ยก็คือเจ้าพ่อเขาใหญ่อ่าโคราชนี่แหละ เจ้าพ่อเขาใหญ่โคราชเนี่ยแหละก็คือเจ้าพ่อเขาใหญ่ ก็เขาเรียกเจ้าพ่อเขาใหญ่เลยถ้าปราจางอะไร
ใช่
ใช่
นะ
ใช่
ใช่
ก็ต้องเรียกเจ้าพ่อเขาใหญ่แหละกูก็ไม่รู้เจ้าพ่อเขาใหญ่ไหนก็เข้าเขาใหญ่แล้วกัน
ใช่ เดี๋ยวลูกค้าเราสมาชิกจะเข้าใจว่า
อ่าจะแต่ว่านึกว่า
ขอสีชัง
เกาะสีชังไง
เขาใหญ่เกาะสีชังไม่ใช่นะอันนี้คือเจ้าพ่อเขาใหญ่
อืม
เขาใหญ่ที่โคราชนะคะ
โคราชอ่า หรือท่านประหลัดจาง
ค่ะ
ก็คือ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคล ก็เราเนี่ยมีความเคารพนับถือแล้วก็บวกถึงกับที่บ้านเราเนี่ยมีความเคารพนับถือ อ่าก็เลยเราก็เลยทำการขออนุญาตสร้างสร้างเหรียญท่านขึ้นมา กว่าจะอนุญาตนะก็ใช้เวลานานอย่างที่บอกกันเป็นอุปสรรคมาตลอดตลอดระยะเวลานานมากแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์เหรียญเจ้าพ่อเขาใหญ่มาตนตลอดอ่ะ จนมาเป็นเหรียญที่ท่านเห็นณปัจจุบันเนี่ยแม้กระทั่งข้างหลังเนี่ยทีแรกเลยเราเราเป็นคนชอบเสือนะ เราก็เลยอยากจะทำเป็นเสือเพ่นแต่สุดท้ายท่านก็บอกว่าให้เอาเป็นช้างแทน
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเป็นพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ของสัตว์ใหญ่ที่สุดในป่าก็คือช้าง
อืม
และช้างเนี่ยยังเป็นสัตว์มงคลของคนไทยด้วย เพราะสมัยอดีตเนี่ยช้างเป็นสินค้าส่งออกของประเทศไทย สมัยก่อนเขามีการค้าช้างกันเลยนะ เป็นสินค้าส่งออกเพราะฉะนั้นเนี่ยช้างเนี่ยถือเป็นสัตว์มงคลท่านบอกว่าให้ใช้ช้าง
ค่ะ
เพราะท่านก็ชอบช้างด้วย
อืม
เราก็เลยได้สร้างเนี่ยเจ้าพ่อเขาใหญ่เกาะเจ้าพ่อเขาใหญ่โคราชนะกูจะไปเกาะสีชังนะ เจ้าพ่อเขาใหญ่โคราชขึ้นมาเนี่ย
<laughs>
เป็นจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งพันเหรียญ
สร้างหนึ่งพันเหรียญ
อ๋อหนึ่งพันเหรียญ
อ่าเป็นเนื้อนวะโลหะมหาชนวนเนื้อเดียว ไม่มีเนื้ออื่นเลยเป็นเนื้อนี้เนื้อเดียวหนึ่งพันเหรียญ
อืม
แล้วเราก็ตอกเลขตอกโค้ดไว้เรียบร้อย อ่าพิธีกรรมพุทธาภิเษกเนี่ยก็เสกมาที่งาน อ่าวัดห้วยเงาะก็เสก
ค่ะ
อ่าวัดพระโคะก็เสกแล้วก็ อ่าที่ราชบุรีเขาพาไปเสกไปเสกหลายที่อ่ะ เราเสกหลายที่แล้วก็เสกเองที่สำนักก็เสก จนถึงล่าสุดก็ยังเสกอยู่ จนเป็นที่แบบ พอละอืมพอละอ่าพอละอืมพอละเราก็เลย
ได้แล้ว
พอดีเอาเอาเรื่องของเรื่องเนี่ยเจ้าเป่าเขาอยากให้สมาชิกเช่า
อืม
อืม
เอาเรื่องของเรื่องเนี่ยเอาตรงๆเลยเจ้าเป่าเขาอยากให้สมาชิกเช่าเพราะว่าเขาจะไปขอหวยใหม่
<laughs> นั่นไง
อ่าเอาตรงๆเลยเนี่ยไม่ต้องอ้อมค้อมเพราะว่าเขาให้หวยมาปีหนึ่ง
อ่า
อืม
เขาให้หวยมาปีหนึ่งจริงนะ ปีที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ยหวยเขาออกมาทั้งปีนะ
ถูก เขาก็ออกวนอยู่งั้นแหละ
อืม
เออออกวนอยู่งั้นแหละทั้งปีเลยปีหนึ่งเต็มๆอ่ะใครที่ตามจะรู้เลยว่า หวยเจ้าพ่อเขาใหญ่โคราชเนี่ยที่ให้เจ้าเป่ามาเนี่ยออกปีหนึ่งเต็มๆเลย
อืม
<coughs> จนล่าสุดเนี่ยก็สามตัวตรงทั้งสองสองตัวล่างก็ด้วยนะ
สองตัวล่าง
อ่าก็คือได้ทั้งบนทั้งล่างเลยก็ถือว่าเออเป็นนิมิตหมายแล้วกัน ให้สมาชิกเช่า แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าเหรียญเนี่ย
ค่ะ
ตั้งใจจะให้เช่าแพงมาก และเราเตือนสมาชิกไว้ก่อนเลยนะว่าเหรียญเนี่ยต่อไปในวันหน้าแพงแน่ แล้วแพงไม่แพ้ขุนช้างแน่นอน และอาจจะยิ่งกว่าขุนช้างด้วยเพราะมันมีแค่พันเหรียญ
ถูก
อ่าขุนช้างมีตั้งมีตั้งสองพันกว่ากับสามพัน
ค่ะ
อืม
อันนี้มีพันเหรียญ
ค่ะ
อ่าแล้วเนื้อนวโลหะชุดเนี้ยเป็นเนื้อเดียวกับขุนช้างเลย
ใช่แล้ว
ก็คือเอาเนื้อขุนช้างมาทำเลย
ค่ะ
อ่าซึ่ง บางเหรียญเนี่ยยังเป็นออกเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เลยก็มี
อืม
อืม
อ่าเหรียญบางเหรียญนี่เนื้อใกล้เคียงเมฆสิทธิ์มาก ปกติเนื้อนวโลหะมหาชนวนเนี่ยก็ให้เช่าอยู่ที่เหรียญละ สองพันห้าร้อย
ใช่
อ่าโดยปกตินะแต่เหรียญเนี่ยตอนแรกตั้งใจเนี่ยเจ้าเป่าเขาตั้งใจเช่าเหรียญละหมื่น อ่าให้ตั้งใจเช่าเหรียญละหมื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกทุกคนให้รู้เลยว่า วันหน้าเนี่ยถ้าคุณไม่เช่านะ บอกเลยว่าเหรียญเหรียญเนี่ยอาจจะราคาที่หนึ่งหมื่นบาทแล้ว
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในเทปเนี่ยเป็นเทปที่เจ้าเป่าเขานำเสนอเขาอยากให้สมาชิกเขาได้เพราะตอนนี้เห็นว่าจองกันมาบานตะเกียงกันหมดแล้ว
ใช่
อ่าทั้งทั้งที่ยังไม่รู้ราคาด้วย
มีสมาชิกถามมาตลอด ถูกต้อง
อืม
อืมยังไม่รู้ราคาเลยจองกันมาเต็มไปหมดอ่ะ อ่าแล้วเราแล้วเจ้าเป่าก็ถามว่าจะให้เช่าเท่าไหร่ดีเพราะจริงๆอ่ะเราตั้งใจไว้ครั้งแรกเนี่ย เราจะให้เช่าที่หนึ่งหมื่นบาท เพราะตอนนั้นเราเราขยับเนื้อนวโลหะมหาชนวนมาเป็นหนึ่งบาทหนึ่งหมื่นหมดแล้ว
อ่าใช่ใช่
ทุกเนื้อเลย
ใช่ใช่
นั่นเนื้อใหม่ๆที่ทำมาตอนนี้ไม่มีด้วยก็มีเนี่ย ที่เป็นเนื้อนวโลหะมหาชนวนก็จะมีเนื้ออันนี้ ก็คือเจ้าพ่อเขาใหญ่ มีท้าวเวสสุวรรณมีมีดเทศศาสตราป่าไพลี
นวโกฏด้วยไหมอาจารย์
ไอ้มีดเลือดสุรีบาทอ่ะแล้วก็
นวโกฏด้วยไหม
เอ่อ อะไรนะ
นวโกฏด้วยป่ะคะ
นวโกฏนะมีนวโกฏ มีอยู่เจ็ดแปดอย่างอ่ะที่เป็นเป็นเนื้อเนี่ยแล้วก็ต่อไปก็อาจจะไม่มีเนื้อนี้อีกแล้ว
อืม
อืม
เพราะว่าเราอาจจะไม่สร้างเนื้อนี้ขึ้นมาอีกเลย
ค่ะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเนื้อนวโลหะมหาชนวนเนี่ยขั้นต่ำวันหน้าหนึ่งหมื่นทุกองค์แน่นอน แต่วันเนี้ย เจ้าเป่าเขานำเสนอเขาก็ถามว่าจะให้เช่าเท่าไหร่แล้วแต่อาจารย์อะไรเนี่ย เราก็บอกไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็เอาให้สมาชิกเช่าได้
อืม
อ่าในราคาที่สมาชิกเช่าได้แล้วกันแต่คงไม่ถูกนะ
ค่ะ
แต่คงไม่ถูก
บอกกันนะก็คงไม่ถูกเหมือนทุกครั้งนะทีแรกตั้งใจทำเหรียญเล็ก
<laughs>
ไม่ใหญ่เท่านี้ใช่อาจารย์
ๆทำเป็นเหรียญเม็ดแตงเล็กๆอ่าแต่แกมาบอกช่างแกบอกว่าให้ทำใหญ่
อ๋อไม่แตงเออ อ๋อถ้าไม่ถ้าไม่เอาด้วยคือพูดง่ายๆคือถ้าเราเชื่อเนี่ยคือท่านมาควบคุมการสร้างทุกขั้นตอนเลย
ๆอ่า ใช่คือที่จริงสั่งสั่งช่างเราเนี่ยเอาเหรียญเม็ดแตงเล็กๆเพราะมันล้อมเพชรไม่แพง
ต้อง อืม
คือตอนแรกที่อาจารย์ออกแบบคืออาจารย์เอาเป็น
ใช่
เอาเม็ดแตงเล็กๆเล็กๆอ่า
แตงเพื่ออาจารย์จะล้อมเพชรห้อยง่ายๆเล็กๆอย่างนี้ท่านบอกไม่ได้
แต่คราวนี้นี่เขามาบอกช่างบอกแกะใหญ่ๆเลย ช่างก็ไม่มั่นใจนะ
โทรมาหาอาจารย์
ไม่โทรแต่มันก็แกะเลยเหมือนกัน
อ้าวแกะเลย
อ่าแกะเลย แกะเลยเหมือนกันมันก็แกะขึ้นมาเสร็จปุ๊บกูไปเห็น เอ้าทำไมมันเลอะเทอะขนาดเนี้ย
อืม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 
ใหญ่มาก
อ่าเพราะตอนอาจารย์บอกเอาแค่ไม่แตงไม่แตงมันเล็กนิดเดียวเออ
ใช่ไหม เอาเล็กๆเพราะกูรู้แล้วชะตากรรมฉันโดนไอ้เป่าล้อมเพชร เอาเล็กๆพอ
เออ
ไม่งั้นเล็กๆก็เป็นแสนที่เจอเหรียญที่เข้าไปกูว่ามีห้าแสน
หู
และและ
อ่ะ
อันนี้
และที่สำคัญนะอาจารย์เหรียญนี้บางมาก
ค่าเลี่ยมอ่ะ บางและเบา
อ้าวเพราะจะเพราะอะไร
ใช่
เบานะ
อาจารย์เพราะอาจารย์สร้างวิธีใหม่เหรอหรือไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้เองเหรออาจารย์
อ่าอาจารย์โชว์ก่อนค่ะ
ไม่ไม่มันเป็นอย่างนี้เองแล้วมันเป็นเหรียญที่ใหญ่แล้วก็เบาที่สุดตั้งแต่ทำมาเลย
เออว่ะ
เบาหวิวเลย
บางมากบางแล้วเบามาก
เบาเหมือนกับไม่มีพระเลย
เออ
อืม
อ่าเดี๋ยวพี่ก๊อฟโชว์นิดหนึ่ง
อันนี้อาจารย์ทำแบบไม่มีหูเหรอครับ
ไม่มีหูหายห่วง
อ๋อหายห่วง
หายห่วง
ทีแรกเอาห่วงด้วยแต่เขาบอกว่าไม่เอาห่วง
อืม
แฝนกูต้องไม่มีห่วงบอกช่างแบบนี้เลย
โอ้ขนลุกเลยจะบอกเขาอย่ามาบอกว่าไม่เอาห่วงด้วย
อ่า บอกช่างเลยบอกไม่เอาห่วงแฝนกูต้องไม่มีห่วง
ค่ะ
โอ้ขนลุก
อืม
ทีแรกช่างจะทำเท่าเหรียญหลวงพ่ออินแล้วมีห่วง
เลยเนี่ย
อืม มีห่วงขวางเหมือน
อ๋อ
เป็นห่วงขวาง
กัน
ก็มันเหมือนเหมือนหลวงพ่ออิน
เพื่อให้เห็นว่ามันเป็นเหรียญหล่อ
ค่ะ
เหมือน
แต่แกบอกเลยว่าแกไม่เอาห่วงแกบอกแฝนกูต้องไม่มีห่วง
อันนี้อันนี้ แล้วข้างหลังเป็นช้างนี่คือท่านก็มาบอกว่าข้างหลังเป็นช้างไงอาจารย์
คือข้างหลังเป็นช้างเนี่ยแกมาบอกว่าให้ใส่ช้าง
อ๋อให้ใส่ช้าง
อืม
ใช่แล้วพอเอิญว่าวันที่แกมาบอกอ่ะกูเป็นเป็นวันที่กูได้หนังสือราชพิธีช้างหลวงมา
อาจารย์เพิ่งได้หนังสือมาด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อ่าเป็นพอดีเลยกูก็เลยเอาช้างช้าง
อืม
ช้างเผือกในหนังสือมาทำเป็นแบบ
อืม
อืม
อ่ามาทำเป็นแบบเลย
พูดแต่เบามากนะ
เพราะว่าอย่างตอนแรกคือช่างบอกว่าให้แกะเป็นงวงตวัดขึ้นใช่ไหมอาจารย์
อ่าได้เบา ใช่ อ่าเป็นวัตวัดขึ้น
นี่แปลว่า
แกก็บอกไม่เอาไอ้นั่นมันช้างขี้ใช่ป่ะช้างเวลามันขี้
โอ้โหแกบอกกันเลยเหรอ
เออไม่เอา
โอ้โห
แกพอบอกช่างบอกไม่เอานะช่างที่แรกจะทำช้างเป็นงวงชูแบบนี้
งวงชูขึ้น
อ่า
อ๋อ
เหมือนมีดอกบัวอะไรเงี้ย
แกบอกไม่เอาไอ้นั่นมันช้างขี้มันไม่ได้ช้างรบ
อืม
คือ
ไม่ใช่ช้างเผือก
ถ้าอาจารย์พูดงี้คือทุกขั้นตอนจริงๆนะที่ท่านมาบอกเลยอ่ะ
ใช่ ทีแรกเราก็จะทำเป็นเม็ดเม็ดไข่ปลาล้อมเป็นเม็ดแบบเม็ดไข่ปลาล้อม
อ่า อ่าอ่าอ่าเคยเห็นเคยเห็นอาจารย์
อ่าแกบอกแกไม่เอาไม่เอารูปประคำแกไม่ใส่ แกบอกเราจะแทนรูปประคำแกไม่เอา
คืออาจารย์จะทำอะไรถ้าเขาไม่ชอบถ้าท่านไม่ชอบท่านมาบอกว่าไม่ใช่ไม่เอาอย่างนี้
ท่านจะมาบอก
ใช่ไม่เอาเลย
ไม่เอาอย่างนี้
อืม
ขนาดว่าจะใส่คำว่ามันตัดสยามในเหรียญยังไม่ให้ใส่เลย
ใช่อาจารย์
<laughs>
เออก็
เพราะถ้าสังเกตอาจารย์จะเขียนมันตะ
มันตัดสยาม
ใช
อ่ายังไงต้องมี
่ใช่
แกยังไม่ให้ใส่เลย
แกบอกไม่ให้ใส่ด้วยอาจารย์
แกบอกไม่ต้องไม่ต้องใส่แกบอกไม่ต้องใส่กูเข้าไปกูบอกกูเอาเท่านี้
อืม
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 นี่แปลว่าเหรียญอย่างเงี้ย
จะใส่ยันอ่ะยังไม่ให้ใส่เลย
ใช่ใช่ตอนแรกอาจารย์จะใส่ยัน
เออใช่จะถามว่านี่ไม่มียัน
จะล้อมจะล้อมยันอ่ะยังไม่ให้ล้อมเลย
นี่แปลว่าทุกขั้นตอนนี่คือท่านมาคุมเองเลย
จะบอกไม่ต้องอ่ะแกบอกว่า อย่างนี้ที่ไม่ให้ใส่ยันแกบอกว่าถ้าใส่ยันไปเพราะมึงเอากูไปใช้
อืม
มึงรอดตายมึงก็บอกว่าคาถาดี
อ่ายันยัน
อ่า
กูไม่ได้ช่วย
ตัวนี้อ่
ใช่
มึง
า
อ่าอันนี้เลยกูช่วยมึงแน่นอนแกพูดอย่างนี้เลย
ยันก็ไม่มีคาถาก็ไม่มี
อ่ากูช่วยมึงแน่นอน
อืม
และถ้าอย่างสมาชิกเช่าไปแล้วมีการบนกล่าวมีอะไรพิเศษไหมคะอาจารย์
แกชอบหมากกับพลูเลย
หมากพลูใช่ไหมอาจารย์
เออทุกครั้งเลยเวลาไปเนี่ยย้ำอย่างเดียวว่าหมากพลูก็คือถ้าเราได้ไปเนี่ยก็หมากพลูอ่ะถวายหมากถวายพลูทุกวันพระวันอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แม้กระทั่งไปเหรียญในคอเราเนี่ยเราก็ถอดมาใส่พานแล้วก็ถวายได้
อ่าถวายผ่าหมากพลูใช่ไหมอาจารย์
อ่าถวายหมากพลูน้ำชาหมากพลูบุหรี่อะไรเงี้ย
อืมอืม
ค่ะยาเส้นอะไรเงี้ย
อ่าแล้วก็ผลไม้ยาเส้นอะไรพวกเนี้ย
อืมแล้วก็นอกนั้น
บุหรี่ยาเส้นนะไม่ใช่บุหรี่ที่มึงดูดเป็นมวนๆนะอ่า
บุหรี่ยาเส้นสีเขียว
ยาเส้นที่
ยาเส้นอ่ะ
บุหรี่ยาเส้น
ต้องม้วนม้วน
ม้วนๆอ่ะมึงไม่ต้องม้วนก็ได้
และแมวดำเหรออาจารย์ใช่ไหมเหมือนเหมือนเหมือนผ่านตา
อ่าแมวดำ ไม่จำเป็นแมวดำก็ได้แมวดำหายากอะไรก็ได้เป็นยาเส้นอ่ะ
อืม อะไรก็ได้ที่เป็นยาเส้น
อืมอืม
อืมเป็นยาเส้น
แล้วก็นอกนั้นก็แล้วแต่เราจะหมูเห็ดเป็ดไก่ก็แล้วแต่เราแล้ว
แล้วแต่เราอ่าแล้วแต่เรา ลองดูแล้วกันอ่าลอง
อ่าลองดูแล้ว
ได้ได้
ดูแล้วกันลองดูแล้วกันลองดู
กันอืม
ได้ค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสมาชิกที่สนใจเนี่ยรีบเช่านะครับเพราะว่าผมมั่นใจเลยว่าไม่นานนี่แหละขึ้นแน่นอนละเหรียญเนี่ยแล้วก็ต่อไปเหรียญเนี่ยจะเป็นตำนานเหมือน
ถูกต้อง ใช่
เซียนพระถามหลายคนนะเพราะเซียนพระถูกหวยหลายคน
โจซือ อืม
ใช่
กับเจ้าพ่อเขาใหญ่
จะเป็นเหมือน จะเป็นเหมือนโจซือจะเหมือนพ่อขุนช้างของอาจารย์เนี่ยราคาเป็น
อืม
ถ้าบอกว่าอันนี้เป็นเทพประจำรายการมาตัดสยามก็ใช่นะ
แบบเหรียญเนี่ย พูดแทนพูดอย่างนั้นได้เลย
เพราะเวลาทุกเวลากูทำอะไรทุกครั้งกูเชิญทุกครั้งนะ
อาจารย์เชิญท่านทุกครั้งอืม
เชิญมาทุกครั้ง เพราะว่า กูไปหาว่าน่ะ
อืม
ที่สงขลาเทพา
อืม อืม
ที่ไอ้เป่าว่าไปที่ไป
อ่า
อืม
ถ่าย
อ่าที่อาจารย์
อืมค่ะ
แกยังตามไปเลย
ดำที่อาจารย์ดำน้ำไปเอาเหล็กเพชรหน้าทั่ง
อ่าที่ไปเอาเพชรหน้าทั่งอ่ะแกยังตามไปเลย
อ่าเพชรหน้าทั่ง
อ๋อนั่นนั่นเข้าป่านั่นเขาตามไป
แกยังตามไปเลย
โอ้โห
ใช่
ไปป่าไหนแกก็ตามไปหมดอ่ะ
ขนลุกเลย
ก็ยังไงก็ฝากเอาไว้สำหรับคนที่ติดตามรายการมาตัดสยามถ้ามีอะไรไม่สบายใจ
อืม
ในเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยปรึกษาเพจทุกเพจ
อืม
ค่ะ
ได้เลย
ใช่แล้ว
เพราะถ้าเพจแก้ไม่ได้
หรือถ้าไม่มั่นใจในเรื่องการใช้วัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ถามเพจ หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่มาดูเลยเนี่ยอย่าเพิ่งเช่าใดๆทั้งสิ้น
ไปลองก่อน
อืม
คุยกับเพจก่อน
ไปศึกษาก่อนอืม
อ่าไม่ใช่ว่ากูมีตังค์แล้วอยากเช่าอะไรเงี้ยมึงอย่าเพิ่งบ้าพลังกู
อืม อืม
ใช่
ไม่ได้เป็นมาตรการแบบนั้น
ถูกถูก
อืมอืม
มึงปรึกษาเพจก่อนว่าควรจะต้องปรับแก้จุดไหน
ถูก
วัตถุมงคลที่มึงอยากได้มันอาจจะไม่ใช่ตรงประเด็นที่ช่วยมึงได้รวดเร็วก็ได้
ใช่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 
ไอ้วัตถุมงคลที่มึงอยากได้มันอาจจะเป็นวัตถุมงคลราคาแพงแต่ไอ้วัตถุมงคลที่ช่วยมึงอาจจะเป็นวัตถุมงคลราคา
ใช่แล้ว
ราคา
ถูก
ถูกก็ได้
ถูกอืม
ต้อง
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามึง มารายการมาตัดสยามเพื่อความอยากรอด
อืม
ก็อย่ารั้นฟังเพจ
อืม
ค่ะ
อืม
เพจว่ายังไงก็ตามนั้นเลย
อืม
ส่วนวัตถุมงคลที่เราอยากได้เอาไปเช่าเก็บไว้บูชาหวังอนาคตหรือสะสมอะไรเนี่ยก็แล้วแต่
อืมได้
อืม
อ่าได้แล้วแต่ก็แล้วแต่ไปยังไงก็ฝากรายการมาตัดสยามไว้
เรื่องหนึ่ง อืม ครับผม
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือเวลาเป็น YouTube ต้องไปกดไลค์กดแชร์กด
อ่
ใช่
Subscribe
าใช่ถูก
แล้ว
อ่ากดกระดิ่งติดตามอะไรไว้ไม่งั้นนะถ้ามีอะไรรวดเร็วขึ้นมาเนี่ยอาจจะพลาด
ต้อง พลาด พลาดต้องบอกพลาดเลย
อ่าวันนี้ก็ เท่านี้
ค่ะ
ครับผม
นะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อาทิตย์หน้า
จ้ะ
ครับผม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ